เซิร์ฟเวอร์นะครับ นั่นคือเป็นบ้านของผมนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับ ก็มีการบริการดีนะครับ ถ้าใครสนใจอยากมาเล่น เซิร์ฟนี้นะครับ ก็ติดต่อทาง Facebook ของ ผมได้นะครับ ก็ add ลงมา ข้างล่างได้นะครับ ผมจะ ให้ชื่อเฟซของผมไว้ข้างล่างครับ โอเคนะครับ เราเข้า มาเลยนะครับ นี่คือ donate การเติม True Money นะครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีขึ้น อย่างนี้นะครับ ก็ให้เราไปกดที่พิมพ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปกดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ วันนี้ผมจะมาพาชมเซิร์ฟนะครับ นี่ก็มาที่อัปเกรดอาวุธนะครับ อัปเกรดอาวุธนะครับ นี่เป็นพวกอัปเกรดอาวุธอะไรอย่างเงี้ย อัปเกรดอะไรครับ วิธีการอัปเกรดนะครับ ก็ ต้องดูที่เลเวลนะครับ เลเวลก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เลเวล ต้องดูที่เลเวลนะครับ ถ้าสมมุติว่า4ก็อัพสูงสุดก็ได้4ครับ ตามเลเวลนะครับ นี่ก็เป็นที่สร้างบ้าน ไอ้สร้างบ้านใหม่ที่นี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ายังไงวางบล็อกก็ไม่ได้ home zone ก็ ราคาก็150,000ครับ อันนี้เป็น home zone ที่ผมอยู่นะครับ ลาน PVP ย่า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  มาลายเซีย ตีตีตี โอ้จะตายแล้ว โอ้ อ้าว ขึ้นมาได้ไง อ่าฮะ ก็เมื่อกี้มันบั๊กมั้ง นะครับ ที่ก็เป็นพวกร้านขายแร่ นี่ก็โปรเทสนะครับ โปรเทส นี่ก็ monster ครับขายพวกอะไรนี่แหละ ผมมันไม่มีหมา นี่ก็เป็นกอพงกดเพชร แล้วนี่ก็เป็นโซ่นะครับ แต่ผมว่าจะซื้อแบบในเว็บไซต์ตามตรงเลย แพงครับ เราประหยัดไปดีกว่า ไปซื้อตามคนขายครับ เพชรก้อนละ70เอง เมื่อก่อนมี30นะครับ แต่เดี๋ยวไม่รู้ไปไหน นี่คือมาเจ สถานที่ สู้กับ monster ส่วนประตูวัดนี่ก็เป็นตี monster เก็บเลเวล นี่ก็ปาหิมะสำหรับ PVP ครับ แนวทางเอาชีวิตรอดก็ไม่มีอะไรครับผมเคยเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเลยไม่เห็นเอาชีวิตลงเอาชีวิตรอดเลย มันก็เป็นโดมนะครับ ครับ นี่เป็นที่แจกคุกกี้เนี่ยครับคุกกี้ นี่ครับคุกกี้เป็นอย่างนี้ นี่คาสิโนนะครับคาสิโน นี่ครับถ้าได้ TNT ครับ ถ้าได้ TNT อย่างนี้เรียงกัน3อันก็จะได้ 1,500ถ้าได้เพชรผมเคยได้เพชรครั้งหนึ่งได้1,000เรามาลองเล่นกันดู ไม่ได้ แนวเฉียงไม่ได้ครับ ผมเคยได้แนวเฉียง ได้อะไรได้อะไร บนท้องฟ้าไม่ ได้เลยครับ ยาก ที่จะได้แล้วครับยาก คาสิโนเนี่ยนี่คือสถานที่ป้ายครับ ป้ายอัปเกรดอาวุธก็ไปทางนู้นที่ผมพาไปฮะ ซึ่งว่าเซิร์ฟนี้ก็เล่นง่ายนะครับเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าก็สนุกดี เซิร์ฟนี้นะครับ ที่สร้างบ้านนะครับก็จะมี อุ้ย อ้าวบักลงมาเลย ที่สร้างบ้านนะครับ ตรงนี้ส่วนประตูวาร์ปนี่ก็เป็นตัดไม้หาแร่ สักครู่หนึ่งครับ โอเคครับ กลับมาอีกทีนึง นี่ครับ diamond ขาย70ครับ ฮะ ผมจะลองพิมพ์ดูนะครับนี่เพิ่งมาใหม่ครับเนี่ย warp shop zone shop zone มีอะไรมั่ง อุ้ย ถูกจึงเบย อ้าวไม่ลืม เดี๋ยวครับตรงนี้มีเพชรไหม เพชร เพชรไม่มีเหรอ เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ชั้นบนมีอะไรหรือ อ๋อชั้นบนไม่มีอะไรนะครับ นี่ warp shop zone สรุปว่าไม่มีเพชรเหรอเนี่ยโอ้เต็มเลย มันแตกต่างกันยังไงวะราคาไม่เท่ากันโอ้ย 4,000 อ๋อเข้าใจแล้วว่ามันแตกต่างกันยังไง50 50คูณ10อ๋อนี่มันลดราคาให้100ก้อนก็ 4,000 เลยเหรอ นี่100ก้อน 4,000 เลยเหรอ เอ๊ะ อ๋อนี่มันลดราคาต้อง 1,100 แล้วเนี่ย บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน ครับเช็คเงินก็ที่ผมพิมพ์ไปเมื่อกี้ นี่ก็ออกจาก warp shop นะฮะ ที่เมื่อกี้ นี่ใน home ของใคร นี่ครับ warp shop ครับเขาขายถูกๆเขาลดราคาอะไรอย่างนี้ครับ เพชร100ก้อนนะ ฮูช ครับ เดี๋ยว แอปเปิล ทอง แล้วถ้าผมซื้อ18คูณ9เดี๋ยวครับ3 6 7 8อ๋อ 5 8 8 16 ใส่6ทด1ช่างมันเถอะ แอปเปิลทองก็ ถ้าซื้อนั้นไปไม่คุ้มต้องซื้อนี่ แอปเปิลทองครับซึ่งผมว่าที่บ้านผมมีเยอะแล้ว ไม่ได้ซื้อครับครับเอา อันนี้บอกอะไรเนี่ย กลัวว่ามันซื้อมาแล้วมันบวกน้อยๆซึ่งมันจะไม่คุ้ม นะครับ ลูกธนู ซื้อเพชรอีก10ก้อนก่อน หมอเพชรเขาอะ ครับ วิธีการทำอาชีพก็พิมพ์ว่า job พอกด enter มันก็จะขึ้นอย่างนี้ให้ เราก็พิมพ์ job join แล้วก็ตามอาชีพครับ แต่ถ้าจะเลิกอาชีพนั้นก็พิมพ์อันนี้แล้วก็ชื่ออาชีพนะครับ แค่นั้นมันก็จะลาออกจากงาน